ต้องบอกว่างงเหมือนกันนะเงินกินข้าวแต่ละวันยังไม่มีเลยล่าสุดมีร้านในสยามพารากอนน่ะโยเคยเป็นพนักงานห้างในพารากอนนะยืนขายของในนั้นผ่านมาไม่กี่ปีมึงมีร้านของตัวเองอยู่ในสยามพารากอนเนี่ยคือบางทีมันก็พูดไม่ถูกว่าเอ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ไงวะ
I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, I can't take no loss.
สวัสดีครับ ชื่อโย เป็นเจ้าของร้าน KnowwhereStudio ครับ คือพื้นฐานเราไม่เคยรู้เรื่องเสื้อวินเทจเลย คือพอโยเริ่มฟังเพลงตอนนั้น เรารู้แค่ว่าเราชอบวงอะไร เราฟังเพลงวงนี้ เราอยากได้เสื้อของวงนี้ แค่นั้น พอเรายิ่งฟังเพลงลึกขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งไปสวนจตุจักรบ่อย ได้ไปทำงาน จนทำให้เรารู้จักเสื้อวงนี้มากขึ้น เขาไม่เคยสอนเราก็จริง แต่เราซึมซับจากลูกค้าที่มา พี่มีเสื้อวงนี้ไหมครับ เราก็จำละ เฮ้ย เสื้อวงนี้มันคือวงอะไรวะ เราก็กลับบ้านบางทีไปฟัง คือยุคนั้นโยจะพับผ้าไม่น้อยกว่า 300 ตัวต่อวันอยู่แล้ว พอเราพับเราก็เห็นอยู่แล้วไง เนื้อผ้ามันเป็นยังไง ป้ายคอมันเป็นแบบไหนตะเข็บเดี่ยวรุ่นเก่ายังไง การจับผ้า texture หรือไง บางทีโยถึงบอก แค่โยจับเนื้อผ้ากับสกรีนก็รู้แล้วว่าแม่งของปลอมเว้ย อันนี้ของแท้อะไรประมาณนี้ไม่ได้อยากจะบอกว่าโหเราเก่งมาก แค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว แต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีในการทำของปลอมมันค่อนข้างแบบล้ำ อย่างจีนอ่ะคือซื้อเสื้อของแท้ไปเลย น้ำหนักของเนื้อผ้าเหมือนป้าย tag เหมือน แต่ยังไงก็หลบตาผมไม่ได้หรอก คือถ้าเราเคยจับของแท้นึกออกปะแต่ยอมรับว่าเขาทำเหมือนมาก สกรีนรอยแตกโคตรเหมือน คือเหมือนมาก ถ่ายรูปมองตาเปล่าแทบมองไม่ออกเลย
Hit the ground then it go off. Yeah, I can't take no loss.
ช่วงนั้นโยเริ่มทำงานประจำแล้ว พอหยุดเสาร์อาทิตย์ทีนี้เราจะเอาเวลาเปล่าๆทิ้งไปทำไมอะไรเงี้ย ก็เลยแฟนก็เลยบอกให้เงิน500จำได้เลย ขับรถไปตามตลาดนัดที่แบบเหมือนมีราวผ้ามือสองอ่ะ คือเรามีความรู้แน่นสมองแล้วเราพร้อมที่จะลุยแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้พอไปถึงเราก็รูดเราแล้วก็ซื้อพวกตามราวเลยแหละตัวละ35ครับจาก35มาขาย300บ้าง350 500บ้างอะไรเงี้ยคือเหมือนต่อยอดไปเรื่อยอะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจำได้เลยจากไม่กี่เดือนโยปั้นจากเงิน500โยสามารถซื้อของเป็นทุนนะ50,000ได้อะจนมีร้านทุกวันนี้เริ่มต้นจากเงิน500ของแฟนนี่แหละ
Settle it, yeah. I've been married to this hustle. This is my ring.
เริ่มมีร้านของตัวเองที่ชื่อว่า KnowwhereStudio จาก IG นี่แหละ ค่อยๆ ปั้นลูกค้าขึ้นมา จนผ่านไปปีหนึ่งคือเริ่มมีร้านจริงจังก็คือที่ลาดพร้าว แล้วก็ move มาตรงนี้ คนอื่นอาจจะมองว่าแทนที่มึงขายออนไลน์มึงดีอยู่แล้วทำไมมึงอยากมีออฟไลน์อยากมีหน้าร้านอะไรประมาณนี้คือเราอยาก present ความเป็นตัวเองให้ลูกค้าเห็นว่าอย่างน้อยคนมาร้านเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยมึงฟังเพลงแนวนี้นี่หว่ามึงมีสไตล์แบบนี้มึงมีรสนิยมแบบนี้เหรออะไรประมาณนี้อยากให้เขาเห็นตัวตนของเรา ทุกวันนี้มันเป็นโลกของอินเทอร์เน็ตก็คือการหาของหลุดในออนไลน์แล้วคือยุคนั้นนะเมื่อ5 ปี 10 ปีที่แล้วมันยังมีคำว่าของหลุดเพราะว่าพ่อค้าที่ขายตามตลาดนั้นเขายังไม่รู้โลกออนไลน์ยุคในการหาของมันค่อนข้างต่างกันเสื้อตัวแรกที่ซื้อคือเสื้อปลอมด้วยซ้ำ
Yeah, I really feel it's my time, think it's my year, yeah.
ถ้า timing มันครบ 20 ปีเมื่อไหร่ก็คือเสื้อตัวนั้นเราสามารถนับเป็นเสื้อวินเทจได้ละด้วย timing ของมันเวลามันครบรอบมันอะราคามันดีดด้วยของมันเอง ถ้าแยกเป็นประเภทใหญ่ๆแล้วกันประเภทแรกก็น่าจะเป็นวงดนตรีแล้วกันเป็นเสื้อ band วงดนตรีทั้งหมดอะ แล้วก็เป็นเสื้อ movie ก็คือเป็นเสื้อหนังทั้งหมดที่เราแบบ ที่เราเคยดูตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็เสื้อการ์ตูนที่เราเคยดูไม่ว่าจะเป็น Warner Brothers Looney Tunes หรืออะไรคือต่างๆ แล้วก็ถ้าเสื้อแบรนด์ก็คือเสื้อแบรนด์รวมทั้งหมดไม่ใช่แค่พวกแบบพวกแบรนด์ street หมายถึงว่า Nike Adidas หรืออะไรก็คือเป็นกลุ่มของเสื้อแบรนด์เหมือนกัน จริงๆ กลุ่มๆหลักๆ ประมาณนี้ แต่ถ้าให้ย่อยก็คืออย่างเสื้อวงก็คือย่อยไปอีกเป็นเสื้อ rap tee เสื้อแบบ hardcore เสื้อคือมันค่อนข้างแยกประเภท แต่ของแต่ละประเภทของมันก็มีแพงทุกอย่างเหมือนกัน เสื้อ bootleg ก็เสื้อปลอมนี่แหละ คือเอาง่ายถ้าเสื้อ bootleg ถ้ามันครบ 20 ปีเขาก็ตีเป็นคำว่าวินเทจละอาจจะตีว่าใช้คำว่าวินเทจ bootleg ก็ได้ เสื้อมันค่อนข้างทำมาน้อย มันหายาก ราคามันเลยค่อนข้างสูง หลักๆ มันจะอยู่ในพวกวงแบบพวก rap tee มากกว่า คือยุคนู้นอ่ะสมัยแบบยุคแบบทูพากบิกกี้ดังก็คือแฟนคลับเขาจะทำเสื้อเหมือนจะมีเสื้อตัวหนึ่งที่ตอนนี้ราคาเนี่ยประมาณแสนกว่า200,000ได้มั้งเสื้อตอนที่บิกกี้เขาตายอ่ะแล้วเหมือนแฟนคลับเขาทำเสื้อตัวเนี้ยชูในเหมือนขบวนที่เขาขับศพผ่านอ่ะคือเขาทำเสื้อตัวนี้เป็นแบบเหมือน RIP Biggie อ่ะตัวนั้นน่าประมาณ200,000ได้ คือเสื้อแบบพวกนี้คือเป็นเสื้อที่แฟนคลับแบบทำเพื่อไว้อาลัยบ้างทำเพื่อตอนที่เขาดังบ้างอะไรประมาณนี้โดยที่ไม่ใช่ที่ทีมงานเขาทำเลย เพราะว่าต้องบอกว่ายุคนั้นเสื้อที่บิกกี้ทำแทบน้อยมากทั้งทูพากบิกกี้ทำให้ราคามันค่อนข้างสูงมากกว่า ถ้ามองในแง่ลิขสิทธิ์โยก็มองว่ามันไม่ถูกลิขสิทธิ์แต่ถ้ามองในแง่ของ collector ของคนเก็บเสื้อที่มันหายากโยว่ามันก็มีคุณค่าทางจิตใจไงมันปลอมให้มันเป็น bootleg จริง แต่พอมันระยะเวลามันเกิน 20 ปีแล้วเขาก็ตีเป็นวินเทจอยู่แล้ว เราต้องทำความเข้าใจกับมันให้ได้เว้ยถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะอยู่ในมุมมองแบบไหนมากกว่า ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ในแบบฝั่งขวาก็คือขวาสุดซ้ายก็คือซ้ายสุด ถ้าเราเข้าใจเราจะเข้าใจว่าทั้งขวาทั้งซ้ายมันคือแบบไหนอะไรมากกว่าแบบนั้น ส่วนตัวโยมองว่าไอ้เรื่องการตัดสินใจซื้อมันเป็นส่วนของเขาแล้วแต่ส่วนของเราคือเราจะ present เสื้อตัวนั้นให้ดูแบบเขาอยากใส่ยังไงดูมีคุณค่ายังไงมากกว่าคือพยายามโยค่อนข้างใส่ใจในการถ่ายรูปหรือว่าต่อให้เขามาซื้อหน้าร้านทุกตัวที่ร้านคือซักหมดอย่างลูกค้าบางทีมาแล้วเขาความรู้เกี่ยวกับเสื้อนี่คือศูนย์เลยเราก็สามารถบอกเขาได้วันนั้นมีลูกค้าแบบอยากได้เสื้อตัวนี้ 25,000 โยบอกว่าผมยังไม่แนะนำให้ซื้อตัวนี้ในราคา 25,000 เพราะว่าลูกค้าเพิ่งอยากมาใส่เสื้อวินเทจไปซื้อตัวที่มันแบบหลัก 500 พันหนึ่งก่อนไหมเราไม่อยากแบบรู้สึกว่าเราไปหลอกขายเสื้อมึง 25,000 ว่ะโดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ถ้าเขารู้ว่าเสื้อตัวนี้มันคืออะไรแล้วมันพิเศษยังไงโอเคเราอยากขายให้คนแบบนี้มากกว่าไม่ใช่ว่าเราไม่อยากขายให้คนที่เขาไม่รู้อยากให้เขาซึมซับกับมันมากกว่านี้คุณเริ่มซื้อเสื้อตัว300 500พันหนึ่งเอ้ยรู้สึกว่าชอบแล้วสักวันหนึ่งคุณกลับมาเอาเสื้อตัว 25,000 ก็ได้เราก็อยากขายให้คุณอยู่แล้วอะไรประมาณนี้มากกว่า ถ้าแบบบอกว่าใคร number one in the world คือจริงๆไทยนะแม่งไทยแม่งโหดฝรั่งร้องอ่ะบอกเลยถ้าฝรั่งมาไทยยังไงก็ร้องบางคนเก็บเสื้อโหดขายทั้งบ้านน่ามี100 ล้านอ่ะน่าจะมี100 ล้านโหดมากบอกเลย มีหลายคนนะที่เคยมาถามผมมีเงินก้อนลงทุนเยอะกว่าพี่นะพี่มี500ไหมผมมีเยอะกว่าพี่อะไรประมาณนี้ต่อให้น้องมีเป็นล้านน้องไม่มี knowledge น้องก็ยังไงก็เจ๊งคือของพวกนี้มันวัดกันด้วยที่ความรู้ไม่ได้วัดกันด้วยที่เงินโอเคเงินมันอาจจะมีส่วนผมเริ่มจากศูนย์ไงมึงมีเงินล้านหนึ่งมึงมีใช้ 50% ละแต่อีก 50% มึงจะถึง100หรือเปล่าแต่โยเริ่มจากศูนย์ความรู้โย100ไงนึกออกไหมโยค่อยๆเดินจาก0 1 2 3ไปถึง100เพราะว่าความรู้เราอยู่ที่100คือมันค่อนข้างต่างกัน ต่อให้ทำธุรกิจอย่างอื่นก็ช่างต่อให้มีความรู้แล้วเราไม่ชอบก็อย่าทำจริงๆถ้าคุณมีความรู้ปุ๊บแล้วคุณรักในสิ่งที่คุณทำหรือรักในงานอ่ะเอาง่ายคุณก็อยากตื่นมาทำในสิ่งที่คุณอยากทำวันไหนคุณรู้สึกว่าแม่งขี้เกียจว่ะไม่อยากตื่นมาทำงานนี้เลยนั่นแหละแสดงว่าคุณหมด passion คุณก็ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ย ฝากร้าน KnowwhereStudio นะครับก็คือช่องทางก็คือมี IG ร้าน KnowwhereStudio ครับแล้วก็ถ้าหน้าร้านมี2สาขาครับคือสาขาสะพานควายที่สัมภาษณ์อยู่ครับก็คือแล้วก็อีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาสยามพารากอนอยู่ชั้น2โซน men fashion ครับถ้าหาไม่เจอก็ลองทัก IG มาถามก็ได้ครับ